ยืดหยุ่น ปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันหักศอกขนาดนี้วะ เฮ้ยหูหู Cleaning RedVille สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่งานขยะ ไม่ใช่งานที่ไร้คุณค่า แต่เป็นงานเก็บขยะนั่นเองนะครับ ผมในเกมนี้มาดูซิว่างานเก็บขยะมันจะหลอนมันจะสยองอะไร ได้อะไรขนาดไหนวะ Redville 1976เอ้ย งานของเรา งานเก็บขยะ มีถุงขยะ กดคลิกซ้าย กดคลิกขวา drop <laughs> มึงดูดิ <laughs> ยืดหยุ่น ด้วยพลังแห่งความยืดหยุ่นทำให้ถุงนี้ไม่มีวันขาดถึงมันจะยืดหยุ่นขนาดไหนก็เถอะไอ้เหี้ยมึงทำมาจากเหี้ยอะไรเนี่ยมึงทำมาจากยางเหรอ โอ้อันนี้ รถนี่นา4ถุง ที่เหลือ หมายความว่ายังไง ตรงนี้เราต้องเปิดก่อนใช่ไหม yes แล้วก็หยิบใส่ อันนี้อะไร อะ เหลือ3ถุงแล้ว อ๋อโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วไอ้นี้มันกันทำให้มันเหมือนบาเรียที่ทำให้กันเราไม่ให้ไปต่อได้เร็วๆนะครับ เอาละ อันนี้ก็น่าจะได้นะใช่ไหม drop อ๋อโคตรเท่เลย มีถุงอยู่ด้วยกัน4ถุงปะ ไม่รู้อ่ะกูทิ้งเลย <laughs> กูทิ้งไว้กลางถนนได้แหละไอ้เชี่ยอ่ะแล้วก็อันนี้มี3สับ โอ้ โอ้ เราสามารถไปต่อได้แล้ว แต่เกมนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันมืดอ่ะมีให้ setting ไหมกลับสู่เมนู ไม่กลับก็ได้ไอ้เหี้ย ไม่มี setting อ่ะเกมเนี้ยขอโทษนะครับเกมนี้มันดูมืดๆเว้ยผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันแหละ ขับขี่ไป ฝรั่งเขาขับเลนขวานะครับ โอ้ เย้ โห เครดิตมาเลย 7K โอ้โหผมไม่ชอบเพลงเก่าแก่ขนาดนี้แหละ laid back น่าจะเป็น slow down ช้าๆหน่อย ได้เลยครับพี่ผมมาทำตามกฎเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันหักศอกขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ยตะกี้หน้าดิฟมากเลยเอาจริงๆ โอ้โหรถขยะดิฟกันเหรอ ว้าว อะไรเนี่ย Welcome to RedVille เมืองแสนสุข ทางนี้ไปไม่ได้เว้ย เลี้ยวซ้ายหักศอก โอ้โหโคตรอ้าวอ้าวอ้าว เกือบ เฮ้ย เกือบได้ชดใช้แล้วไหมมึง โอเคมา ทำงานของเราต่อกันดีกว่าเห็นไหมว่าเกือบจะเกิดอุบัติเหตุวัน เฮ้ยให้กูเล่นมุกก่อนดิไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะ นี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูก่อน ทำไมเสียงซาวแปลกๆวะ6ถุงขยะ6ชิ้นใช่ไหมโอเค ทำงานของเรากัน ถุงขยะยืดหยุ่นยืดหยุ่น ทำไมที่นี่มันแปลกๆจัง นี่อะไรเนี่ย อ่านหน่อยสิ ignore อย่าไปสนใจกลิ่นเหม็นๆเน่าๆ2อัน เฮ้ยทำไมเสียงเจ้ามันแปลกๆวะ ไม่รู้เหมือนกันไปทำงานเราต่อดีกว่า ผมว่าครบแล้วว่ะ กูวิ่งมาทำไมวะเนี่ย มันบอกว่าอะไร กดคลิกซ้าย pick up ดึงขึ้นมา empty the tank ก่อนที่จะ drop อ๋อ ทำให้ถังมันว่างเปล่าก่อนที่จะโยนมันลงไปเหลือ3อันอันนี้น่าจะ มี3อันพอดีนะครับก็น่าจะไปต่อได้โอเค หวังว่านี่อะไรเหี้ย ฮ่า ไม่ใส่ใจอะไรอย่างงี้เฮ้ยได้ไปต่อแล้ว เลี้ยวหักศอก เลี้ยวอันตรายจริงๆมึง มือมึงหนักเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนไอ้คนขับรถเนี่ยมือมึงหนักเหมือนกันนะ โอ้ ทำไมไฟกระพริบ เฮ้ย ไฟน่าจะสลวน ทำไมเมืองนี้เงียบจังเลยอ่ะ เมืองนี้เงียบมากว่ะ เงียบจนน่ากลัว นี่เรามาทำงานอะไรกันแน่เนี่ย ที่นี่ปลอดภัยงั้นเหรอ ที่นี่ปกติงั้นเหรอ ไปขับต่อดีกว่า ตรงนี้โอเคอีก6อันใช่ไหม ก็จะ อันนี้2ถังนี้ก็จะกลายเป็น6แล้วครับผมแล้วกูก็ทิ้งไว้นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ซาเวดเว้ย <laughs> กูซาเวดเว้ย อันนี้อะไรเนี่ย ซอส มะเขือเทศ โอเค เรียบร้อยแล้วไปต่อได้แล้ว Slow down ช้าลงหน่อย ถุงขยะอีกโอ้ มีจดหมายนี่ด้วยใครมันมาติดวะเนี่ย บอสอ่ะ เอาล่ะ ไม่มีสัญญาณที่นี่ตลอดทางเหรอ ผมไม่มั่นใจกันนะครับผมขอโทษถ้าผมแปลผิดแล้วกันนะ เอาล่ะ เหลือหนึ่งอันอันคืออันไหนโอ้ยมันเดินไปมันหลอนไงเนี่ยไม่มีรถแล้วรู้สึกไม่อุ่นใจเลยวะ
Hey, what happened?
อ๋ออันนั้นกูตั้งไว้เองนี่หว่า อ่ะอีกหนึ่งถุงอยู่นี่มาหลบหาอะไรในซอกวะ โถ่เอ้ยก็หาตั้งนาน ไปใส่เข้าไปกดอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย เจอถังอีกแล้ว <gasps> กูจะรถมาทับมึง กูจะรถมาทับมึงมึงรอก่อนเลย เอาเหรอเอาเหรอ เหลือ3อัน โอเคมีโน้ตอีกแล้วว่ะ ไหน พวกเขา ซ่อนตัวจากบางสิ่ง พวกเขาหมายถึงใครวะ มีโน้ตอีกแล้วว่ะ แปลกๆนะ มึงอะแปลกๆนะไอ้เสา มึงอะแปลกนะ อ่านดิ พวกเขา กำลังซ่อนคุณ พวกเขาซ่อนตัวจากคุณ เฮ้ย8 อันเลยเหรอ แล้วตัวเชี่ยอะไรซ่อนจากกู เฮ้ยตัวมา เฮ้ยโอ้โหแมว ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งตัวเลยแล้วกูตกใจชิบหายเลยเฮ้ยแมวเปรตแมวนรก ไอ้ห่ากำลังเงียบๆอยู่เลยเฮ้ย ทิ้ง ลืมไปลืม รถบรรทุก แค่นั้นเอง กับเรื่องสยองสยอง เฮ้ยแต่จำแกดอกนั้นนะเหี้ยกูตกใจหมดเลยอะ อาจจะไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าแต่ใจกูไปแล้วไอ้เหี้ยปิวไปแล้ว ขยะเยอะจังวะ <laughs> กูขี้เกียจแล้วนะไอ้เหี้ยมันจะเยอะ กูปิดเหรอ ไอ้เหี้ยตอนแรกกูปิดเหรอ กูไม่ได้ปิด สวัสดีครับผมบริษัทกำจัดขยะครับผม โอเค ฮะ ทำไมมันแยะแยะแยะทำไมเสียงมันบีบแล้วมันดูแยะแยะ ไม่ใช่ศพใช่ไหม หรือว่าตอนแรกผมไม่ได้สังเกตวะไอ้เหี้ยเสียงบีบแยะแยะมันดูเหมือน ศพ โอเคยังขี่ได้อยู่ใช่ไหมตะกี้ติดเหี้ยไม่รู้ อะไรอ่ะ แกคือใครอ่ะ นี่ไม่ใช่ทิกโอทิกนะเฟ้ย เดี๋ยว3 อัน ขยะ6ด้วย เทียผมต้องตั้งการ์ดไว้ละ มีดใช่ไหมกูเห็นอยู่ ทำไมไม่หยิบมาวะ แหม เฮ้ยกำจัด กูชนมึงแน่ มึงจะเป็นตัวอะไรก็ช่าง ไม่ใช่เหรอ ฉันคิดผิดไปเอง ก็แค่เสาอะ เดี๋ยว เย็ด มีไปรษณีย์อีกแล้ว แต่ก่อนที่จะอ่านนะฉันขอทิ้งก่อนโอเคมาอ่านกันดีกว่าครับผม คุณดีแล้วที่จะเก็บความลับ หมายความว่าไงวะ Ignore them เอ้ย ไฟเมืองนี้ตัดแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยหลอนนะหลอนมาก หลอนมาก อ่านดิโกหกเพื่อนและครอบครัวของคุณ โกหกป้ามึงที่โกหกอะไรวะฮะ ฉันเห็นเงาดำๆมาตะกี้ ฉันเห็นเงาดำๆขอโทษนะครับผมทำให้คุณไม่พอใจกับการที่ผมต้องมาวางขยะนะกลางถนนนะ เยี่ยกลัวมีคนอยู่ข้างๆว่ะ แบบมันมาข้างๆอ่ะ อย่า เรื่องแปลกๆมันเริ่มมาแล้ว ต้องตั้งการ์ดไว้แล้ว มากูตั้งการ์ดแล้ว มากูตั้งการ์ดแล้ว ตั้งการ์ดไปในจิตใจ อย่า กระทบกระเทือนกับ แค่สิ่งแวดล้อม โอ้แต่ว่าเกมนี้มันสร้างมาได้หลอนนะเนี่ย มันต้องเลี้ยวอย่างนี้ อย่างนี้ป้าแกสิโอ้โหแม่งเลยอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลย How มันเป็นไปได้ยังไง อ่านก่อนแล้วกันนะครับ พวกเราทั้งหมดรู้ความลับของคุณ อะไรของมึงวะ กูไม่มีความลับเลยทั้งนั้น โห แล้วที่จริงผมเป็นอะไรเนี่ย มันรู้ความลับของกู แต่กูยังไม่รู้ความลับตัวเองเลยเชี่ย กระจกแตกอ๋อ ซอสมะเขือเทศ มึงโกรธอะไรกู หืม ตอนที่กูเจอมึงหกอยู่มึงโกรธอะไรกูฮะ slow down เดี๋ยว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  You are living คุณอาศัยด้วยการโกหก ไอ้เหี้ย7 ชิ้น แม่มึงสิ7 ชิ้น กูขี่ชนแม่งเลยได้ไหมวะฮะไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว ว้าว มึง up defense มาเท่าไหร่ฮะ โอ้โห แข็งแกร่งเหลือเกิน 1 2 3อ้าวเฮ้ยโย เอานายก่อนเลย อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งนี้ก่อนแล้วกันนะ เกมนี้นะครับ มันโยงไปที่เนื้อเรื่องมากกว่าเว้ย เนื้อเรื่องและ jump scare ลูกเล่นมันก็เลยไม่มีเยอะมาก คุณดูรีบ คุณได้รับสีแดงที่นี่ <laughs> กูแปลงตรงเลยนะเนี่ย งงๆเหมือนกันเว้ย แต่ถ้าผมแปลได้ผมก็จะเขียนซับให้นะครับ มาเรียบร้อยแล้ว ไปต่อได้ ขี่เลนกลางแม่งเหี้ย ไม่มาเลยแบบขี่กลางแม่งเลย ว่าไงจ๊ะ ไหน เออ คุณจะได้รับสีแดง กูรู้แล้ว กูจะได้รับสีแดงเชี่ยอะไร ดูหน่อยดิ ดูหน่อยดิหืม แม่ ทีนี้เราไม่กล้า กูลงไปเลยเราไม่กล้าเลย โอเค ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย กูทิ้งขยะมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย กูจะกลายเป็น professional คนทิ้งขยะเลยเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บ ฉันต้องการคุณ ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บ จะนะ มันบอกว่าจะไม่นะ มันไม่ได้บอกว่าไม่นะ โอเค กูไม่ไว้ใจมึง แม้มึงจะเป็นตัวหาอะไรก็ตาม โห slow down ผมว่าผมติดอยู่ในวังวนของเมืองนี้แน่เลยว่ะ เชื่อไหมกูว่าใช่แน่เลย กูต้องติดอยู่ในวังวนของ เมืองนี้แน่ โอ้ 1 2 3 อะไร อะไร เฮ้ย นี่มันงานของฉันนะ แกเป็นใครอ่ะ อ้าว ตอนแรกมาก็หน้าขนลุกอยู่ แต่พอเห็นแล้ว ตัวดำเมี่ยมเลยมึง จะให้กูกลัวยังไงวะ <laughs> จะให้กูกลัวยังไงไปอ่านโน้ตกัน พวกเขาอ่ะ เป็นแค่ข่าวลือ ที่พวกเราอ่ะ เป็นฆาตกรกันเยอะแยะเลยในเมืองนี้ อยากรู้เบื้องหลังของคนสร้างโน้ตว่ะ ผมว่าต้องเป็นผีที่เราจะเจอใกล้ๆนี้แหละ เนี่ยกูเลี้ยวซ้ายเลี้ยว What? เลี้ยวขวาเลย เอ้ยอะไรอะ เลี้ยวซ้าย เหี้ยถนนแปลกๆแล้วนะมึง เอ้ย เดี๋ยว กลับ Goodbye Redville โอ้ Goodbye อะไรวะ กูจะออกจาก Redville อ่ะ ขอให้ออกอย่าง สวัสดิภาพ เริ่มแรงแล้วรถกู เริ่มแรง เย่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  ทางกลับ โอเค ไม่น่า เลี้ยวขวา มันบอกให้เลี้ยวขวาป้ายพวกนั้น ไอ้เหี้ยแม่งถ้ามันมีตัวอะไร กูว่าแล้ว ผมชนใครเนี่ย Back up body หยิบ ขยะ มึงมาพี่เลเลยเนี่ยฮะ กูอ่านโน้ตมึงก่อน กูค่อย แบกศพมึง ไอ้เหี้ยสรุปกูเป็นฆาตกรเองซะงั้นเหรอเนี่ย มันบอกว่าแต่ มันได้เวลาแล้วที่จะเผชิญหน้าในงานของคุณ ศพหนึ่งศพอยู่ในถุงเดียว โอ้โหศพยืดหยุ่นอย่าบอกนะที่กูเก็บมาทั้งหมดนี้ก็คือศพ เป็นไปได้อย่างยิ่ง อ้าว ปิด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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปยังสวัสดิภาพป้าแกสิกูชนคนตายเดี๋ยวโอ้ my god แต่เราผิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเราผิดหรือเปล่าไม่ได้ผิดแหละ คนสร้างถนนก็ผิดไอ้เหี้ยไม่สร้างไฟมาสักดวงเวนเอ้ย เริ่มแรงแล้ว โอเค เปิดให้ออกแล้วเราก็ออก อย่างสวัสดิภาพ โดยที่ กูกลายเป็นฆาตกรเอง เชี่ย โหโหโห ทำงี้เหรอ เชี่ย อันนี้แน่คือสิ่งที่ผมแปลมาได้นั่นเอง อันนี้ก็จะแปลว่า อันเนี้ยมันจะแปลประมาณว่าแบบเมรุเผาศพ แดงเนี่ยคือมาจาก red นะครับผม แต่ Redville อะในเกมนี้ที่หมายถึงก็คือชื่อเมืองเมืองหนึ่งนะครับ และอันเนี้ยมันแปลว่าเหมือนที่เผาศพ เยี่ยมเลย แต่ยังไงก็ตามนะครับผมดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไปดูรีวิวเล็กๆน้อยๆกันดีกว่าครับ ผมว่าเกมนี้นะครับมันออกแบบเนื้อเรื่องมาได้ชวนหลอนชวนตกใจมาก แต่ว่าการที่ ไปหยิบขยะอะไรพวกนี้มันดูแบบ มันดูน่าเบื่อไปหน่อยอะเนาะ น่าจะมีลูกเล่นอะไรให้คุยกับคนอื่นๆอะไรอย่างนี้มั่ง แต่ก็เนื้อเรื่องมันทำมาได้ดีนะ เนื้อเรื่องทำมาได้ดีเลย แต่ก็ดีจนกูไม่สามารถสรุปได้ว่า <laughs> เกิดที่อะไรกันแน่ ที่ผมสรุปได้จริงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้มา
ไอ้เหี้ยแม่งถ้ามันมีตัวอะไร
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมันก็โทษกันเองในเมืองนั้นว่าเมืองนั้นอ่ะ เป็นฆาตกรเป็นแบบเมืองนั้นอ่ะ เป็นแบบพวกฆาตกร แต่ว่า มันไม่ติดไฟกันไงทำให้พวกที่แบบมาขับรถอะไรพวกเนี้ยมันก็ชนคนตายจนคนตายหายไปทีละคนหายไปทีละคนแล้วมันก็แบบเหมือนแบบออกข่าวอะไรเงี้ยว่าแบบเมื่อนั้นมีฆาตกรคนตายไปทีละคนตายไปทีละคน แต่สุดท้ายจริง ๆแล้ว พวกเราเนี่ยแหละ คือฆาตกรตัวจริงเอาเลยครับผมก็มีแค่นั้นแหละครับ ผมโดยรวมผมก็ถือว่าดีนะครับ แต่มันดูน่าเบื่อไปหน่อยนะ โอเคสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมในวีอะไรนะครับ ผมจะไม่ได้มาขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม